สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์นะคะ เหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีพี่น้องประชาชนนั้นให้ความสำคัญกันมากนะคะ เกี่ยวกับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่มีผู้ไปร้องว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะคะ มาตรา สองเก้าหนึ่ง นั้น ผิดมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าห้าศูนย์ หรือไม่นะคะซึ่งในที่สุดนะคะผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ทำให้มีการอภิปรายแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในสังคมไทยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของคณาจารย์นักวิชาการก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหา ของการวินิจฉัยในครั้งนี้นะคะอย่างเช่นกลุ่มของนิติราษฎร์ซึ่งเป็นคณาจารย์ของมหาคณะนิติศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็ได้มีการ เปิดแถลงข่าวแล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับปัญหาของการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะโดยทางคณะนิติราษฎร์นั้นได้ วิเคราะห์และก็ แจกแจงให้เห็นปัญหานะคะโดยบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นองค์กรที่รัฐธรรมนูญสร้างขึ้นเพื่อให้ใช้อำนาจที่รัฐธรรมนูญมอบให้นะคะตรงนี้คณะนิติราษฎร์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจนะคะ เพราะว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนั้นอยู่ที่รัฐสภาส่วนรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญนะคะเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะคะ แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ใช้อำนาจหน้าที่นั้นไปในทางที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาระบอบรัฐธรรมนูญและหลักการนิติรัฐประชาธิปไตย อำนาจซึ่งเป็นมีผลเป็นการเพิ่มถ้อยคำที่ไม่ปรากฏในรัฐธรรมนูญมีการใช้อำนาจที่สร้างความเคลือบแคลงสงสัยแก่สาธารณชนว่า เข้าเป็นฝ่ายทางการเมืองเพื่อทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง นอกจากนี้การใช้อำนาจก็มีผลขยายเขตอำนาจของตนเกินกว่าที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ อีกประเด็นหนึ่งนั้นก็คือการใช้อำนาจตีความรัฐธรรมนูญส่งผลประหลาดและผิดพลาดอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้อำนาจที่มีผลเป็นการยับยั้งการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาได้นะทั้งที่ไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญเข้าแทรกแซงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ไม่ว่าจะในขั้นตอนใด พฤติการดังกล่าวนะคะทางคณะนิติราษฎร์ได้เห็นเห็นว่าได้ขยายศาลรัฐธรรมนูญได้ขยายอำนาจแดนอำนาจของตนออกไปจนกลายเป็นองค์กรที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ และอยู่เหนือองค์กรทั้งปวงของรัฐ มีผลเป็นการทำลายหลักนิติรัฐประชาธิปไตยลงอย่างสิ้นเชิงศาลรัฐธรรมนูญถูกก่อตั้งขึ้นโดยรัฐธรรมนูญก็เพื่อรักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญแต่วัตถุประสงค์และภารกิจดังกล่าวกลับไม่บรรลุผลและถูกทำลายไปโดยศาลรัฐธรรมนูญเอง นอกจากนี้การได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังขาดความชอบธรรม ทางประชาธิปไตยเพราะไม่ยึดโยงกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอันเป็นลักษณะสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญในประเทศเสรีประชาธิปไตย การเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำได้ยากในทางปฏิบัติ หากเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ก็ยังไม่เพียงพอต่อการปฏิรูปองค์กรที่ทำหน้าที่รักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญนะคะอันนี้ก็เป็นการ ถ้อยแถลงของทางคณะนิติราษฎร์นะคะคณาจารย์ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะในนามนิติราษฎร์นิติศาสตร์เพื่อราษฎรนะคะ ทางนิติราษฎร์นั้นได้มีข้อเสนอว่าทางออกจากปัญหาอันนี้ก็คือให้มีการยุบเลิกศาลรัฐธรรมนูญโดยเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งประชาชนสามารถจะเข้าชื่อ ห้าหมื่น ชื่อเพื่อขอแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เพื่อที่จะให้มีองค์กรในการที่จะดูแลกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะก็ได้มีข้อเสนอให้จัดตั้งคณะตุลาการพิทักษ์รัฐระบอบรัฐธรรมนูญขึ้นนะคะ โดยสาระสำคัญนั้นทางคณะนิติราษฎร์ก็ได้ยกร่างนะคะ ที่สามารถที่จะไปยื่นได้นะคะ โดยสาระสำคัญที่น่าสนใจค่ะทางนิติราษฎร์นั้นได้พูดถึงคุณสมบัตินะคะของบุคคลผู้ที่จะมารับเลือกเป็นตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญนั้น ที่สำคัญต้องเป็นผู้ที่เคารพและยึดมั่นในหลักนิติรัฐประชาธิปไตยนะคะซึ่งคำว่านิติรัฐนี่เราอาจจะได้ยินบ่อยๆแต่ว่าคำว่านิติรัฐประชาธิปไตยนั้นเป็นสิ่งที่ทางคณะนิติราษฎร์นั้นให้ความสำคัญเน้นมากนะคะ โดยต้องไม่เคยดำรงตำแหน่งตุลาการรัฐธรรมนูญหรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับใดซึ่งรัฐธรรมนูญที่มีตุลาที่มีศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็มีมาสองฉบับนะคะก็คือฉบับสองห้าสี่ศูนย์และฉบับที่ถูกรัฐประหาร ร่างขึ้นนั่นก็คือสองห้าห้าศูนย์นะคะ โดยต้องไม่เคยดำรงตำแหน่งในองค์กรใดที่ตั้งขึ้นโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราชสองห้าสี่เก้า โดยคณะโดยประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นก็คือคปคนะคะซึ่งเป็น ร่างรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นหลังจากมีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า นี้ก็เป็นสาระสำคัญที่ทางคณะนิติราษฎร์นะคะได้ออกมาแถลงแล้วก็มีข้อเสนอที่เป็นทางออกจากวิกฤตรัฐธรรมนูญของไทยด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่ม อีกหลายกลุ่มทีเดียวนะคะที่ เป็นนักวิชาการอิสระนะคะอาทิเช่นกลุ่มเพื่อนรัฐธรรมนูญนะคะก็ได้ ออกแถลงการเช่นเดียวกันว่าการกระทำของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นเท่ากับเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ขยายอำนาจรุกล้ำเขตอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติของรัฐสภาอันมีที่มาจากอำนาจของประชาชนโดยตรง คำสั่งให้หยุดกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญคำสั่งหรือแนะนำเชิงข่มขู่ให้ลงประชามติก่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นล้วนไม่อยู่ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของคำแนะนำของทางศาลรัฐธรรมนูญให้มีการทำประชามติก่อนที่จะแก้ไขมาตราสองเก้าหนึ่งในวาระที่สามนะคะซึ่งทางกลุ่มเพื่อนรัฐธรรมนูญนั้นได้มองว่าอันนี้เป็นการแนะนำเชิงข่มขู่ทำให้หลายๆฝ่ายนั้นก็ดูเหมือนจะคล้อยตามนะคะว่าการทำประชามติที่ศาลรัฐธรรมนูญแนะนำนั้นนะคะก็น่าจะเป็นทางออกนะคะทั้งที่การให้คำแนะนำในส่วนของคำวินิจฉัยนั้นไม่อยู่ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ นะคะปัญหาของวิกฤตรัฐธรรมนูญจากผลของการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ก็คงจะเป็นประเด็นที่สังคมไทย ต้องมีส่วนร่วมในการหาทางออกร่วมกันต่อไปเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงที่สองค่ะ ค่ะกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงที่สองนะคะเมื่อวันเสาร์ที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะก็ถือเป็นวันที่ทั่วโลกยังระลึกถึงอยู่นั่นก็คือการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะซึ่งถือเป็น ต้นทางของการปฏิวัติประชาชนสู่ระบอบประชาธิปไตย ในเหตุการณ์ที่หลายๆคนยังคงนึกถึงอยู่นั้นก็คือเรื่องของนักโทษการเมืองนะคะซึ่งถูกขังไว้ที่คุกบาสติลแล้วในเหตุการณ์ที่มีการลุกฮือของประชาชนเพื่อเรียกร้อง ความเป็นธรรมความเสมอภาคนั้นนะคะก็ได้มีการเข้าไปทลายคุกบาสติลได้มีเมื่อวันที่สิบสี่เสาร์ที่สิบสี่ที่ผ่านมานะคะที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็ได้มีกลุ่มไปจัดงานคอนเสิร์ตเพื่อที่จะ ร่วมรำลึกนะคะในเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสด้วยนะคะเนื่องจากว่าขณะนี้ในประเทศไทยเราก็ยังมีนักโทษการเมืองที่ถูกกักขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและเรือนจำชั่วคราวหลักสี่คอนเสิร์ตที่ใช้ชื่อว่าบาสติลสองศูนย์หนึ่งสองทลายคุกอธรรมนะคะก็ได้จัดขึ้นที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็มีผู้ไปร่วมงานจำนวนมากมายนะคะในโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ กลุ่ม กลุ่มญาตินะคะของนักโทษการเมืองกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งได้รวมตัวกันขึ้นเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนักโทษการเมืองนะคะโดยกลุ่มนี้นะคะในชื่อว่าเครือข่ายญาติผู้และผู้ประสบภัยจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะโดยมีประธานชื่อคุณสุกัญญาพฤกษาเกษมสุขนะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณสุกัญญานะคะที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะทางโทรศัพท์ด้วยนะคะคุณสุกัญญาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หวานค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติกับรายการถอดสลักข่าวนะคะ ทางเครือข่ายญาติและผู้ประสบภัยจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเพิ่งก่อตั้งขึ้นนี่นะคะอยากจะให้คุณสุกัญญาอธิบายถึงเหตุผลที่มาที่มารวมตัวกันเป็นกลุ่มเครือเครือข่ายญาติค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ คือ ปกติแล้วเนี่ยนะคะพวกพวกเราเนี่ยนะคะก็คือจะมีภรรยาแล้วก็แม่แล้วก็พ่อของ ผู้ต้องหาจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะคะเราจะเจอกันอยู่บ่อยครั้งที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะแล้วก็มันก็เริ่มจากการที่ได้พูดคุยกันแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม นะคะตัวอย่างอย่างเช่นว่าขอประกันไปแล้วไม่ได้ประกันตัว นะคะแล้วก็
ค่ะ
ต้องคดีอยู่หลายคดีนะคะพวกเราก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราอยากจะรวมตัวกันเพื่อที่จะ
อืม
ทำให้เครือข่ายของเราเนี่ยมีพลังมากขึ้นในการที่จะขอรับ ความช่วยเหลือต่างๆอย่างเช่นการขอรับการประกันตัวนะคะการ
อืม
ส่งข้อมูลข่าวสารไปให้สังคมต่างๆเนี่ยรับทราบว่าตรงนี้เนี่ยมันยังมีความไม่เป็นธรรมนะคะมีการริดรอนสิทธิมนุษยชนในเรื่องของการประกันตัวอยู่นั่นก็เป็นเหตุผลที่พวกเรารวมตัวกันเป็นเครือข่ายญาติและผู้ประสบภัยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะในกลุ่มนี้นะคะทางคุณสุกัญญาและกลุ่มนี้มีวัตถุประสงค์และก็กิจกรรมที่จะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไรคะ
ก็อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะเราก็คงต้องการเห็นญาติของพวกเราเนี่ยนะคะได้รับอิสรภาพโดยเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะประสานกับหน่วยงานของรัฐหรือว่าเอกชนซึ่งสามารถจะให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องของการประกันตัวรวมทั้งสามารถที่จะขอประกันตัวให้เราได้
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็สำหรับผู้ต้องขังที่คดีสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยในการขอรับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยเราก็คงจะดูว่าทำยังไงให้ขั้นตอนมันเร็วขึ้นซึ่งจะทำให้ญาติของพวกเราเนี่ยได้รับการปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดนะคะอันนั้นก็จะเป็น
อืม
วัตถุประสงค์หลักในส่วนของ การกิจกรรมดำเนินการอื่นๆเนี่ยเราก็อยากจะสื่อสารให้กับสังคมทั่วไปทราบว่า ยังมีผู้ต้องหาที่ ได้รับความไม่เป็นธรรมจากคดีตรงนี้โดยที่เขาเนี่ยไม่ไม่ ไม่ได้ทำอะไรซึ่งเป็นการทำร้ายกับสังคมเพียงแต่เสนอความคิดเห็นพูดหรือว่าสื่อสารออกไปซึ่งตรงนี้เนี่ย การถูกลงโทษจากสังคมหรือทางกระบวนการของศาลเนี่ยมันเป็นความรุนแรงซึ่งพวกเราได้รับอยู่นะคะพวกเราก็ต้องการจะสื่อสารตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นความจำเป็นเร่งด่วนของแต่ละกรณีไปอย่างเช่นว่าคนที่ได้รับผลกระทบกระเทือนทางจิตใจเราก็คงจะหาหน่วยงานที่เขามาช่วยเหลือในเรื่องของการให้คำปรึกษาดูแลสภาพจิตใจหลังจากที่ติดคุกไปเป็นเวลานานนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่กลุ่มของเราต้องการที่จะทำในสิ่งตรงนี้อะค่ะ
อืม อืม ค่ะ ที่น่าสังเกตก็คือกรณีของมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็คดีการเมืองอื่นๆก็เป็น
ค่ะ
การยากมากที่จะได้รับสิทธิประกันตัวทั้งที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือหลายๆหลายๆรายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีก็คือสมยศหรือแม้กระทั่ง สุรพักษ์เองเนี่ยเรามีการขอประกันตัวไปหลายครั้งมากนะคะ
ค่ะ
โดยเหตุผลที่ทางศาลให้เราเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลยืนเหมือนเดิมนะคะก็ก็ก็คือเป็นเหตุผลที่หลายๆคนคงจะทราบแล้วแต่เราก็ไม่ท้อใจนะคะตรงนี้เราก็คงจะมีการยื่นประกันต่อไปนะคะโดยการที่ประสานกับองค์กรที่สามารถจะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันเขียนคำร้องให้เรานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้
หลายๆคดีของทางมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ถือว่าได้รับความสนใจจากองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาขอฟังการพิจารณาคดีแล้วก็ติดตามคดีอย่างมากมายเลยนะคะคุณสุกัญญามี
ค่ะ
องค์กรใดบ้างคะที่เข้ามาดูแลตรงนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยนะคะที่เห็นเด่นชัดเลยก็จะเป็นในส่วนของสถานทูตประเทศต่างๆนะคะ
อืมค่ะ
เขาเข้าไปฟังการสืบพยานอย่างเช่นสถานทูตสวีเดนฟินแลนด์นะคะก็จะเข้าไปสังเกตการณ์
อืม
แล้วก็ของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นะคะก็จะมีตัวแทนเข้าไป นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีองค์กรเอกชนที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนอย่างเช่นองค์กร โอ เอส ซี เอช อาร์ ของ ยู เอ็น นะคะแล้วก็จะมีหลายหน่วยงานนะคะที่เขารู้สึกว่า มาตรฐานในการปฏิบัติของนักโทษเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันไม่เป็นไปตามมาตรฐานในเรื่องของสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน นะคะเขาก็เลยสนใจเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะเรามีคำถามสุดท้ายสั้นๆตรงนี้นะคะคุณสุกัญญาจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายญาติและผู้ประสบภัยจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ค่ะ คือ เครือข่ายเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกแล้วว่าจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ วัตถุประสงค์หนึ่งคือสื่อสารหรือบอกความต้องการของเราออกไปแล้วก็ เพื่อที่จะได้เป็นช่องทางในการที่จะให้สังคมได้รับรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของคนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้ร้ายนะคะ
ค่ะ
เราก็ยัง ยังทำงานยังใช้ชีวิตเหมือนคนปกติยังมีความต้องการนะคะที่จะสื่อสารออกไปการแสดงความคิดเห็นโดยสามัญสำนึกหรือมโนสำนึกของเรานะคะไม่สมควรที่จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงนะคะโดยเฉพาะหลายรายเนี่ยถูกลงโทษโดยโดยการจำคุก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่สมกับเหตุนะคะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็อยากจะให้พิจารณาดูด้วยแล้วก็ก่อนที่จะตัดสินลงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่ากระทำความผิดเนี่ยก็อยากจะให้มองด้วยสายตาเป็นธรรมนิดนึงแล้วก็เข้ามาศึกษาพวกเรา
ค่ะ
ว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้เรามีความหวังดีต่อประเทศยังไงบ้างแล้วก็ต้องการพัฒนาให้ประเทศของเราเนี่ยก้าวไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยแบบแท้จริงอะค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุกัญญานะคะแล้วก็โอกาสหน้าอาจจะได้พูดคุยกันอีกนะคะในประเด็นต่างๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสิทธิการประกันตัวนะคะก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของ ประชาชนชาวไทยที่ได้กำหนดไว้แม้แต่รัฐธรรมนูญที่เป็นเผด็จการอย่าง สองห้าห้าศูนย์ นะคะก็ยังไม่สามารถที่จะ ถอดถอนสิทธิอันนี้ไปจากรัฐธรรมนูญได้นะคะพักสักครู่แล้วกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายค่ะ ค่ะกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายกันนะคะ ที่ ชายแดนไทยกัมพูชานะคะก็มีเหตุการณ์ที่เป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะนั่นก็คือมีการสับเปลี่ยนกำลังหรือว่าเราอาจจะพูดถึงในแง่ของการถอนกำลังทหารออกนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นการรักษาความมั่นคงโดยนายตำรวจแทนโดยตำรวจแทนนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามที่คำสั่งของศาลโลกนะคะที่ได้มีการ เอ่อเป็นการข้อตกลงนะคะตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะที่ให้มีการ ถอนทหารนะคะภายในหนึ่งปีนะคะซึ่งล่าสุดนั้นก็ได้มีการดำเนินการตามมติของศาลโลกนะคะที่ให้ไทยกับกัมพูชานั้นถอนทหารออกจากพระวิหารและพื้นที่โดยรอบนะคะเพื่อให้มีการ เจรจาพูดคุยนะคะอย่างสันติกันต่อไปนะคะโดยที่ข่าวนี้ก็น่าสนใจนะคะว่าในสื่อต่างประเทศนั้นก็ได้ให้ความสำคัญกับการถอนทหารของทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาอย่างมากนะคะโดยทั้งไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวอัลจาซีรานะคะหรือว่าวอชิงตันโพสต์นะคะ แล้วก็ The Australian นะคะก็ต่างก็มุ่งความสนใจมาที่พิธีในการถอนทหารของทางกัมพูชานะคะโดยทางกัมพูชานั้นได้จัดให้มีพิธีอันยิ่งใหญ่ในการถอนทหารด้วยและยังมีการ ฉลองนะคะในโอกาสที่ครบสี่ปีของการ ประกาศให้ ปราสาทพระวิหารนะคะ เป็นมรดกโลกด้วยนะคะก็มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในด้านของกัมพูชานะคะน่าสนใจว่า ข่าวของทางฝ่ายกัมพูชาในสื่อต่างประเทศนั้นมีอย่างละเอียดแล้วก็มีเยอะมากทีเดียวนะคะไม่ว่าจะขั้นตอนของพิธีในการถอนทหารและก็แทนที่โดยกำลังตำรวจแทนที่ทหารนะคะ ส่วนข่าวของทางฝ่ายไทยนั้นก็ต้องยอมรับว่าไม่มีสำนักข่าวต่างประเทศนั้นเเข้ามาทำข่าวสักเท่าไหร่นะคะนี่ก็เป็นข้อที่น่าสังเกตนะคะเกี่ยวกับการสื่อสารของทางฝ่ายเรากับทางสื่อระหว่างประเทศนั้นก็ยังถือว่าไม่ค่อยจะ แข็งขันเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะในการที่ทางประเทศไทยและกัมพูชาได้ดำเนินการตามมติของศาลโลกนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวที่ ภูมิภาคอาเซียนนั้นให้ความสำคัญอย่างมากนะคะเนื่องจากว่าเป็นความหวังของสันติภาพที่จะไม่มีการใช้กำลังทหารนะคะ เข้าแก้ปัญหาในข้อพิพาทระหว่างกันนะคะอันนี้ก็จะทำให้การเดินหน้าสู่ความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียนนั้นเดินหน้าไปได้นะคะอย่าง ด้วยดีนะคะซึ่งทั้งนี้เราก็คงจะเฝ้าติดตามดูว่าการถอนกำลังทหารแล้วเปลี่ยนกำลังเป็นทางตำรวจนั้นนะคะก็น่าจะนำไปสู่การเจรจานะคะที่ เป็นผลบวกต่อทั้งประเทศไทยและกัมพูชารวมทั้งภูมิภาคอาเซียนด้วยนะคะในท้ายนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะมาแจ้งทางท่านผู้ชมนะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นำคณะผู้นำชุมชนอำเภอหลังสวนและคณะสื่อมวลชนจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กรกฎาคม สองห้าห้าห้า นี้นะคะร่วมกันนำเสนอระดมความคิดด้านพลังงานและการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ ภายหลังจากที่ได้ศึกษาดูงานรฟ บี แอล ซี พี และรฟกระบี่นะคะสรุปได้ว่าการมีโรงไฟฟ้า ไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแต่สิ่งที่วิตกกังวลคือกลัวว่าโรงไฟฟ้าจะระเบิดและกลัวผลกระทบต่ออาชีพในท้องถิ่นอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากทางกฟผ.นะคะซึ่งเชื่อว่าทาง ฝ่ายของชุมชนก็อาจจะมี การนำข่าวมาประชาสัมพันธ์ก็ยินดีนะคะส่งข่าวที่ต้องการให้ประชาสัมพันธ์มาที่รายการของเราถอดสลักข่าวนะคะเพื่อที่เราจะได้นำเสนอข่าวทั้งสองด้านวันนี้ถอดสลักข่าวหมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ